สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวนะครับ จะมาแป๋งคั่วโฮ๊ะโฮ๊ะโฮ๊ะนะครับ หื้อท่านผู้ชมได้ดูกั๋น เอาไปดูวิธีทำกั๋นเลยนะครับ ว่าก๋านทำเนี่ยทำอย่างใดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เฮาจะมาเตรียมนะครับ เตรียมผักกั๋นก่อนนะครับ ใผชอบอย่างใดก็เอามาใส่ได้หมดนะครับ คั่วโฮ๊ะนี่บ่ว่าผักหยังเนี่ยใส่ได้หมดกู้สิ่งกู้อย่างนะครับ ส่วนพริกแกงตี้เฮาจะตำวันนี้นะครับ เฮาจะใจ๊หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับ ตามด้วยหอมแดง ข่านะครับ แล้วก็ใบบ่าขูด ใบบ่าขูดนี่เฮาจะฉีกใส่เอานะครับ เฮาจะบ่เอาตำใส่นะครับ แล้วก็มีกะปินะครับ จะไคร้หรือว่าตะไคร้ ตามด้วยพริกแต้นะครับ แล้วก็ตี้ขาดบ่ได้นะครับ ก็คือแก๋งฮังเลนั่นเองนะครับ เฮาจะขาดบ่ได้เลย และแหมอย่างตี้ขาดบ่ได้ก็คือหน่อส้มนะครับ หน่อนี่ก็ดองมา 999 วันแล้วนะครับ <laughs> ดองเหมือนแต๊เหมือนว่านะครับ ปิ๊กมาเข้าเรื่องกั๋นนะครับ ก็เอาผักนะครับไปล้างแล้วก็แจ้น้ำไว้นะครับ ส่วนวุ้นเส้นเฮาก็จะเอาแจ้น้ำไว้เหมือนกั๋นนะครับ ปิ๊กมาผ่อหน่อส้มนะครับ เฮาจะเอาหน่อส้มเนี่ยมาต้มนะครับ ต้มหื้อสุก ระหว่างตี้รอนะครับ เฮาจะมาตำพริกแก๋งกั๋น เอาพริกแห้งใส่ลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยเกลือแล้วก็ตำนะครับ ตำหื้อมันละเอียดละเอียด พอมันละเอียดแล้วนะครับ เฮาจะเอาจะไคร้นะครับ หรือว่าตะไคร้ตามด้วยข่านะครับ แล้วก็หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ แล้วก็ตำนะครับ ตำหื้อทุกอย่างมันละเอียดละเอียด พอมันละเอียดแล้วนะครับ เฮาจะเอากะปินะครับมาใส่ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าใผบ่อยากตำก็เอาไปใส่เครื่องปั่นเอานะครับ ปั่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดกำเดียวมันก็แล้วแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้เฮาก็ได้พริกแก๋งแล้วนะครับ เฮาจะเอาวุ้นเส้นนะครับมาตัดหื้อมันเป๋นติ้นเป๋นติ้น มอกปอดีกำปอดีกำนะครับ แล้วก็มาตั้งหม้อกระทะ เอาน้ำมันเข้าใส่ พอน้ำมันฮ้อนแล้วนะครับ เฮาจะเอาน้ำพริกแก๋งตี้เฮาตำไว้นี่นะครับ มาใส่ลงไปคั่วจ๋นหอมนะครับ ถ้ามันหอมแล้วเฮาถึงจะเอาหน่อส้มเข้าใส่นะครับ แล้วก็คั่วนะครับ หรือว่าผัดหื้อมันเข้ากับพริกแก๋งนะครับ เฮาจะผัดอย่างอี้ไปสักกำนะครับ ถึงจะเอาน้ำใส่ ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ เฮาก็โกนนะครับ โกนหื้อมันเข้าๆ กั๋น เฮาจะป่อยจ๋นน้ำมันเดือดนะครับ เฮาถึงจะเอาแก๋งฮังเลเข้าใส่ ก๋านแป๋งคั่วโฮ๊ะนี่นะครับ ถ้าเฮามีแก๋งหลายๆ อย่างเนี่ย เฮาก็เอามาใส่รวมกั๋นได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าตี้เฮาเน้นเนี่ย คือเฮาจะเน้นแก๋งฮังเลนะครับ ใส่แก๋งลงไปแล้วนะครับ ก็โกนหื้อมันเข้าๆ กั๋น แต่อยากจะแนะนำนะครับ ว่าอยากจะหื้อจิมก่อนนะครับ ว่ารสชาติจะออกมาเป๋นแบบไหนนะครับ ถ้าเฮาขาดนะ เฮาจะเติมมะลูนเอานะครับ เพิ่มเติมด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ใส่ผงคอแห้งก๋าถ้วยนะครับ <laughs> ใส่นักใส่น้อยก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็โกนนะครับ โกนหื้อมันเข้าๆ กั๋น พอมันเข้ากั๋นแล้วนะครับ เฮาจะเอาผักนะครับ ตี้เฮาเตรียมไว้นะครับ ปะตะ พอผักกั๋นเนาะ <laughs> ก็จะล้นกระทะนะครับ แล้วก็โกนนะครับ โกนหื้อมันเข้าๆ กั๋น โกนหื้อมันเข้ากับพริกแก๋งนะครับ แล้วก็รอจ๋นมันเดือดนะครับ ถ้ามันเดือด เฮาจะมาจิมแหมกำนะครับ ว่ามันขาดอะหยังไป ถ้ามันขาดอะหยังไป เฮาก็เติมนะครับ เติมใส่มะลูนเอา จับแล้วบ่ จับแล้วเนาะ เออ จับแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาใบบ่าขูดนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นหรือว่าเส้นร่อนเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็โกนแหมกำนะครับ โกนนะครับ หรือว่าคลุกเคล้าหื้อทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากั๋นนะครับ เฮาจะคั่วไปเรื่อยๆ นะครับ คั่วจ๋นผักสุกแล้วก็วุ้นเส้นสุกนะครับ แต่ระวังหื้อดีนะครับ จะไปป่อยหื้อน้ำมันแห้งเกินไป ถ้ามันแห้งเกินไปนะครับ วุ้นเส้นเนี่ยมันจะไหม้ติดกระทะนะครับ พอสุกแล้วนะครับ เฮาจะปิดแก๊สนะครับ มาตักใส่ถ้วยใส่จานกั๋นเลยนะครับ ดูพอจะจบคลิปแล้วนะครับ มีใผน้ำลายไหลตวยพ่อง <laughs> ใผใค่อยากกิ๋นนะครับ ก็แนะนำนะครับ ไปทำเลยนะครับ ดูวิธีนี้แล้วก็ไปทำนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องด้วยนะครับ